สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันหลังดูนะครับ กับซีรีส์เรื่อง Money Heist Korea Joint Economic Area Part ทู นะครับ หรือว่าทรชนคนปล้นโลก Part สอง นะฮะ
การเจรจาของจริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
ก็หลังจากนะฮะที่ตัว Money Heist Korea นะครับก็ได้เปิดตัวไปตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ปล่อยมาทั้งหมด หก ตอนหรือว่า part หนึ่งนะฮะในที่สุดนะครับก็คือวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มาปล่อยนะครับในส่วนของ part ที่สองนะครับหรือว่าตอนตั้งแต่ตอนที่ เจ็ดถึงสิบสอง มาเรียบร้อยแล้วนะครับและถึงแม้นะครับว่า กระแสมันจะดูเงียบๆนิดนึงนะครับก็ผมก็แอบสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยมีคนพูดถึงเลยว่าก็แอบไปดูวันที่มันเปิดตัวครับก็อ๋อเพิ่งนึกออกว่ามันไปชนกับ Alchemy of Soul พอดีก็เลยแบบว่าโอ้ตายแล้วไปชนกับอ่าซีรีส์ที่เขามีคนตั้งตารอกันเยอะมากครับก็เพราะฉะนั้นก็เลยกระแสเงียบไม่แปลกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเข้าใจว่ามันคือซีซั่นสองครับเพราะฉะนั้นเวลาไป search หรือไปอะไรก็นึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องขึ้นเป็นซีซั่นสองแยกมาเลยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือปล่อยตอนที่เหลือออกมาครับทำให้หลายๆคนก็คืออาจจะยังไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันมี part สองมาแล้วเนี่ยก็ตามมาดูกับผมได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาพูดคุยนะครับหลังจากที่ได้ดูครบทั้ง สิบสอง ตอนแล้วนะครับโดยที่จะพยายามนะครับเลี่ยงการ spoil ให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับจะพยายามจะ capture ภาพรวมนะครับแล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกที่ได้ดูจบแล้วประมาณนี้นะครับก็เบื้องต้นนะครับสำหรับ Money Heist Korea ใน Part ทูนะครับก็คือจะเป็นการเล่าเรื่องนะครับต่อจากเหตุการณ์ของตอนที่หกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณดูตอนหกจบปุ๊บแล้วต่อตอนเจ็ดเลยก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องเส้นเดียวกันนะครับโดยที่ถ้าจะ capture ไวๆนะครับว่าระหว่างหกมาถึงเจ็ดนะครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญใน part ทูในช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันคืออะไรผม capture ไวๆให้นะฮะก็คือหลักๆครับจากอย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็คือใน part ที่หนึ่งเนี่ย เหตุการณ์หลายๆอย่างมันทำให้เราพอรู้แล้วแหละว่าจริงๆอ่ะกลุ่มโจรนะครับมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอื่นนะครับที่ไม่ใช่เน้นในการโจรกรรมที่จะมาปล้นเงินอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามีเจตนาทางด้านการเมืองเพิ่มเติมนะครับซึ่งในที่สุดนะครับตัวสารวัตรของเรานะครับสารวัตรหญิงของเราเนี่ยก็ได้มาร่วงรู้แล้วเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก๊งโจรไม่ได้ตั้งใจจะมาปล้นเอาเงินครับแต่ว่าตั้งใจมีวัตถุประสงค์อื่นนะครับในการที่จะมา ปฏิบัติการในด้านการปฏิวัติการเมืองแทนนะครับทำให้เธอก็จึงต้องมาวางแผนรับมือใหม่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับในฝั่งของตัว ฝั่งโจรเองต้องยอมรับเลยว่าตอนนั้นก็เรียกว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าค่อนข้างสั่นคลอนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเห็นแล้วว่ามี ตัวหน่วยพิเศษคนหนึ่งแฝงตัวเข้ามาปั่นป่วนภายในทีมโจรเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ ทางทีมโจรก็สูญเสียตัวประกันไปบางส่วนและทำให้ตัวประกันที่เหลือแข็งข้อด้วยนะครับและยังไม่พอก็คือ ในโจรกันเองครับก็มีหนอนบ่อนไส้มาหนึ่งคนด้วยที่เริ่มจะทรยศคนในทีมแล้วนะครับและสุดท้ายไฮไลท์มากก็คือ อ่าการสื่อสารครับระหว่างทีมโจรในโรงกษาปเนี่ยกับทางศาสตราจารย์ก็ถูกตัดขาดไปนะครับทำให้นะครับต้องยอมรับเลยว่าสถานการณ์ในภาพรวมหลักๆเลยเนี่ยทำให้ฝั่งโจรเนี่ยอยู่ในจุดที่เสียเปรียบมากๆนะครับแล้วฝั่งตำรวจเนี่ยก็คือกำลังเดินเกมในการที่จะมาจัดการพวกเขาแล้วเนี่ยทำให้ ที่เราต้องมาลุ้นนะครับตลอด part สองเลยก็คือว่าหนึ่ง ทีมโจรนะครับที่ยังคงเหลืออยู่ในโรงกษาปเนี่ยจะรับมือกับทางตำรวจยังไงครับในเมื่อที่เขาไม่สามารถติดต่อกับทางศาสตราจารย์ได้แล้วนะครับฝั่งศาสตราจารย์เองนะครับที่อยู่ภายนอกนะครับก็ต้องหาวิธีการนะครับที่จะติดต่อกับทีมงานของเขานะครับโดยที่ก็ต้องรักษาชีวิตตัวเองด้วยนะเพราะว่า ฝั่งตำรวจเองก็เริ่มระแคะระคายถึงตัวตนของเขาแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าแผนการทั้งหมดของศาสตราจารย์น่ะก็คือมันไม่ได้จบแค่โรงกษาปครับมันมีแผนการที่ใหญ่กว่านั้นนะครับแต่ว่าเขาจะสามารถดำเนินการตามแผนได้อยู่หรือไม่เนี่ยมันคือไฮไลท์ของเรื่องนี้ใน part สองเลยนะครับผม capture ไวๆประมาณนี้นะสำหรับตัว Money Heist Korea ใน part สองนะครับทีนี้นะครับก็ขอพูดถึงในจุดที่ขอชื่นชมก่อนแล้วกันครับหลังดูครับก็คือว่าหนึ่งเลย Money Heist Korea Part ทูเนี่ยก็คือสามารถนะครับยังคงคงความเรียกว่าความเดือดความลุ้นระทึกได้เหมือนเดิมเลยนะครับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ดีในตอนซีซั่นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูมาก่อนนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนครับก็ถือว่ายังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะครับแถมในช่วง part สองเนี่ยในช่วงที่เรียกว่าเริ่มไม่มีการวางแผนแล้วด้วยเพราะว่ากลุ่มโจรขาดการติดต่อกับศาสตราจารย์ไปทำให้เรียกว่าต้องเริ่มต้นสดและต้องเริ่มมีการใช้กำลังมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเขายัง keep concept ว่าจะไม่ทำร้ายใครจะไม่ฆ่าใครนะครับแต่ว่าความรุนแรงในการใช้อาวุธใช้ใช้ปืนมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นฉากแอคชั่นสุด อลังการนะฮะบอก <laughs> ก็ก็ถือว่าอลังการอยู่แล้วแบบสาดกระสุนกันเมามันมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทุกช็อตแล้วก็รวมถึงหลายๆช็อตเลยเนี่ย มันทำให้เราเรียกว่าตกใจกับเหตุการณ์เหมือนกันนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอันนึงแล้วกันที่มันจะมีช็อตที่แบบเบอร์ลินมันพยายามจะไปหาหนอนบ่อนไส้อะแล้วมันแบบเลือกที่จะแบบจัดการคนคนนึงในทีมไปนะครับซึ่งตอนนั้นอะที่ผมเห็นในในช็อตแรกเลยนะก็คือแบบโหตกใจมากเลยว่าทำไมเบอร์ลินเลือกที่จะดำเนินการแบบนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มีเหตุการณ์ที่จะมาเฉลยทีหลังว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าโอ้ยตายแล้วมันวางแผนกันเก่งจังแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบสับขาหลอกคนดูได้ดีเหมือนเดิมนะครับต้องขอชื่นชมในแง่ของการดำเนินเรื่องที่ยังทำให้เราลุ้นระทึกแทบจะหยุดหายใจตลอดเวลาเลยครับผมดูไปผมแบบ กำกำหมัดแน่นมากเลยโดยเฉพาะช่วงแบบอ่าตอนที่เป็นช่วง อี พี สุดท้ายครับ อี พี สักสิบสองเนี่ยลุ้นมากเลยว่าสุดท้ายมันจะจบยังไงนะฮะซึ่งอีกอันนึงนะฮะนอกจากความลุ้นระทึกความตื่นเต้นในเรื่องแล้วเนี่ยจุดหนึ่งที่ขอชื่นชมเลยก็คือว่า อ่าในส่วนของการเปิดประวัตินะครับของตัวละครที่เหลืออ่ะก่อนหน้านี้ครับในคลิปรีวิวที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับผมมีเรียกว่าผมบ่นนิดหน่อยแล้วกันว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดเผยประวัติตัวละครทั้งหมดมาก่อนเราจะได้รู้สึกผูกพันกับตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายพอ part สองเนี่ยเขาเลือกที่จะค่อยๆเล่าเรื่องของตัวละครที่เหลือไปซึ่งเข้าใจเลยว่าทำไมถึงเลือกที่จะทยอยเล่าเพราะว่าการเปิดประวัติตัวละครแต่ละตัวส่งผลต่อเนื้อเรื่องตรงๆเลยครับสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเราไปรู้เรื่องของพวกเขาอ่ะในช่วงตั้งแต่ part หนึ่งเลยอาจจะทำให้เรียกว่าอ่า ความตกใจหรือว่าความอึ้งหรือว่าความรู้สึกว่าแบบเอ้าอ๋อมัน วางไว้แบบนี้นี่เองเนี่ยมันจะไม่มีเลยครับซึ่งตรงเนี้ยผมขอชื่นชมเลยครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่เขาเลือกที่จะทิ้งช่วงจากหกตอนแรกมาถึงหกตอนหลังเนี่ยก็ต้องแอบรู้สึกว่าก็วัดดวงเหมือนกันนะเพราะว่าการที่เขาเลือกที่จะไม่สร้างความผูกพันเลยตั้งแต่แรกเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันทำให้คนอาจจะแบบ ไม่ได้ลุ้นอะไรไปกับแก๊งโจรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเขาอ่ะปล่อยมาแบบสิบสองตอนแต่แรกอะผมว่าโอ้โหมัน perfect มากเลยนะฮะตรงจุดเนี้ยผมชอบมากเลยโดยเฉพาะนะฮะ ประวัติของเบอร์ลินนะฮะประวัติของเบอร์ลินรวมถึงความสัมพันธ์ของเขากับศาสตราจารย์แล้วก็ตัวละครใหม่อย่างโซด้วยที่ทำออกมาได้แบบ <laughs> คือคนไม่เคยดูคือตกใจมากเลยแบบอ้าวเหรออะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วแบบโหตอนที่เฉลยออกมามันทำให้แบบมุมมองที่เรามีต่อเบอร์ลินคือแบบเปลี่ยนไปเลยฮะตอนนี้ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องคือเบอร์ลินนะฮะผมโหวตเลยแซงโค้งไปทุกตัวละครเลยผมชอบเบอร์ลินสุดเลยนะฮะและที่แน่นอนครับพอถึงจุดที่ศาสตราจารย์ครับได้มาเฉลยแล้วแหละว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรนะครับจากแผนการทั้งหมดที่มาปล้นโลงกระสาบเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งแฮะมันน่าสนใจมากเลยอ๋อเขาคิดแบบนี้นี่เองแล้วแถมที่ศาสตราจารย์เริ่มมาปล่อยของก็แบบมีแผนซ้อนแผนอีกทีแผนสำรองแผน B C D อะไรเยอะแยะก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหศาสตราจารย์นี่คือแบบสุดยอดจริงๆในเรื่องการวางแผนนี่คือแบบดีมากๆเลยนะครับแถมที่เขาจะต้องไปรับมือกับทั้งตำรวจที่จะมาคอยแบบระแคะระคายเขารวมถึงสารวัตรเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับซึ่งในส่วนของการแก้เกมของศาสตราจารย์ครับหลังจากที่เขาทิ้งปมไว้ตอนที่เป็นช่วงตอน อี พี เจ็ด แปด เก้า อะไรประมาณนี้ที่ผมบอกว่ากลุ่มโจรคือย่ำแย่มากๆเลยแล้วศาสตราจารย์ครับหาวิธีในการแก้เกมตรงนี้ได้ผมชื่นชมเลยครับว่าโอ้โหจากจุดต่ำสุดสามารถขึ้นมาถึงจุดสูงสุดได้แล้วก็สุดท้ายก็คือนำไปสู่อ่า อี พี สุดท้ายนะครับที่บอกเลยว่าก็จบในรูปแบบที่น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวมาคุยกันตอนท้ายๆทีหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยครับว่าในทั้งหมดหกตอนที่เหลือของ part สองเนี่ยก็คืออัดแน่นไปด้วยซีนอารมณ์หลายๆอย่างรวมถึงการเสียสละของตัวละครบางตัวด้วยนะครับทำให้ต้องบอกเลยว่าใน part สองเนี่ยแทบจะเรียกว่าครบทุกรสเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีจุดเอียงว่าบางจุดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาคุยใน part ที่เรียกว่าพูดถึงจุดขัดใจแล้วกันนะครับมาครับมาพูดถึงจุดขัดใจในเรื่องนี้สักหน่อยนะครับก็ พูดพูดกว้างๆแล้วกันนะครับก็คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีบางช็อตครับที่เรียกว่าฝั่งโจรครับสามารถจับตัวละครฝั่งตำรวจได้บางคนแล้วกันผมไม่บอกว่าเป็นใครนะครับสามารถจับตัวละครฝั่งตำรวจได้ถึงสองคนด้วยนะครับแต่ปัญหาที่เจอก็คือว่าตอนที่เขาจับอ่ะดันไปใส่กุญแจมือล็อกไว้กับ ท่อไปล็อกไว้กับ โครงสร้างที่มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับซึ่งสุดท้ายฮะอย่าลืมนะฮะว่าฝั่งตำรวจเขาก็มีฝีมือเหมือนกันครับสุดท้ายก็คือเขาสามารถหลุดรอดไปได้นะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวครับสองรอบด้วยซึ่งก็เลยแบบว่า โทษทีครับมันมีวิธีการจับแบบอื่นได้ดีกว่านั้นเยอะเลยนะครับแต่ทำไมคุณถึงเลือกวิธีการจับพวกเขาแบบง่อยมากเลยแต่ว่าพอเข้าใจแหละเพราะว่าถ้าเกิดตัวละครที่ถูกจับไปเนี่ยไม่ไม่ได้ถูกปล่อยออกมาเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะไม่เดินครับแต่ว่าก็แค่แอบสงสัยถึงความแบบขาดความรอบคอบของศาสตราจารย์รวมถึงทีมงานของเขาด้วยว่าทำไมมันมีวิธีการมัดคนที่แบบมันแบบไม่สามารถหลุดออกไปได้เลยจริงๆนะเว้ยแต่ว่าพวกคุณเลือกแบบเนี้ยมันเจตนาปล่อยนี่หว่าอะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบรู้สึกขัดใจนิดหน่อยนะฮะกับสองนะครับก็คือในส่วนของเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของกลุ่มโจรนะครับที่จะเลือกที่จะไม่ทำร้ายใครไม่ฆ่าใครนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ของศาสตราจารย์มากกว่าเพราะว่าจริงๆคือคือเขาต้องการเอาเสียงของประชาชนมาอยู่ข้างเขาใช่ไหมครับแต่ว่าไอคอนเซปต์นี่แหละที่มันเรียกว่ามันเป็นดาบสองคมเพราะสุดท้ายในเรื่องเราก็เห็นอยู่แล้วครับว่าการปล่อยตัวละครบางตัวไปโอเคมันมีข้อดีก็จริงแต่ว่า เห็นแล้วว่าจะมีข้อเสียเยอะกว่านะครับในการปล่อยตัวละครบางตัวไปแล้วมาสร้างเรียกว่ามาแทงพวกเขาทีหลังเนี่ยซึ่งผมรู้สึกหงุดหงิดมากเลยว่าแบบ อะไรจะเป็นคนดีขนาดนั้นเนี่ยเอาจริงๆอ่ะถึงจะไม่ฆ่าถึงจะไม่ได้เรียกว่าทำร้ายมากแต่มันมีวิธีการยับยั้งการเคลื่อนไหวแล้วกันยับยั้งการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ดีกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นการที่แบบจะไปจับขังลืมไปเลยหรือเวลายิงก็คืออาจจะยิงบางส่วนที่แบบพอรักษาได้แต่ว่าทำให้พวกเขาเนี่ยขยับได้ลำบากหน่อยอะไรประมาณนี้เลือกที่จะไม่ทำซะงั้นเลยปล่อยให้พวกเขาเดินกันปลอเลยนะฮะโดยเฉพาะนะฮะไอ คุณตำรวจหน่วยรบพิเศษอะผม อันนี้ผมยอมเป็นคนเลวเลยผมหมั่นไส้อีกตัวนี้มากเลยว่าแบบทำไมไม่ตายสักทีวะอะไรประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าก็ ในเรื่องจริงๆคือเขาเป็นคนดีนะฮะทุกคนเขาคือคนดีครับแต่ว่าก็บทมันน่าหงุดหงิดจริงๆว่าแบบแม้จะเก่งไปไหนครับผม <laughs> น่าหงุดหงิดมากๆนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็จะพูดถึงในส่วนของช่วง อี พี สุดท้ายนะฮะที่จะมีเรียกว่าตอนที่เป็นฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วกันนะครับในการที่อ่าเรียกว่าโจรกลุ่มโจรครับได้มีการเรียกว่าเอาเงินแล้วกันเอาเงินมาทำอะไรบางอย่างให้กับประชาชนนะครับซึ่งไอช็อตนั้นน่ะถ้าคุณดูในเรื่องครับมันว้าวจริงครับคือแบบว้าวฉากสวยคือแบบคิดได้ไงวะแต่แบบพอมานั่งดูใน detail ปุ๊บ เอาเวลาไหนไปทำครับ คือเงินมันเยอะมากเลยเอาเวลาไหนไปทำครับแล้วแบบแหมกระจายไปทั่วเชียวนะขึ้นมาแบบสวยงามเลยนะคือแบบทำได้ไงครับเนี่ยคือแบบในใจคือแบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับรวมถึง ในจุดหนึ่งก็คือว่าแน่นอนครับในสถานการณ์ที่แบบเรียกว่าตอนที่โจรเรียกว่ากำลังจะรุ่งโรจน์ที่สุดกำลังแบบจะชนะแล้วเนี่ยมันก็จะมีสถานการณ์ย่ำแย่มาให้ตัวละครแบบรู้สึกแบบท้อแท้จนถึงขีดสุดเนี่ยซึ่งมันจะมีจุดที่ศาสตราจารย์ก็แบบท้อแท้จริงๆแบบคือบทแบบไม่มีมุกแล้วเนี่ยแล้วเขาสามารถหาทางออกได้นะครับโดยที่เรียกว่าคิดกันแบบด้นสดหน้างานเลยนะครับแล้วมันก็จะมีจุดอีอย่างวะอยู่หนึ่งก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยศาสตราจารย์เพิ่งรู้เลยว่ามันจะมีเส้นทางหลบหนีเส้นทางเนี้ยที่เป็นเส้นทางใหม่นะครับแล้ว อ่าหนึ่ง ทีมงานข้างนอกรู้ได้ไงว่าจะมาเส้นทางนี้ กับสองก็คือสารวัตรรู้ได้ไงว่าต้องมาตามดักตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับก็เลยแบบฮะเดี๋ยวมันเพิ่งคิดกันเมื่อกี้เลยไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงครับรวมถึงอ่าเรียกว่าฉากจบความสัมพันธ์ของคู่เอ่อศาสตราจารย์กับสารวัตรที่ก็แอบรู้สึกแบบก็เออเคมีมันก็ดีนะแต่แบบบางจุดก็แบบได้เหรอครับมันมันมันจะจบกันแบบนี้ได้จริงๆเหรอครับอะไรประมาณนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะในส่วนของไอ้จุดที่มันขัดใจก็เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจุดที่ผมเรียกว่าขัดใจที่สุดก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า professor นะครับหรือว่าศาสตราจารย์ครับเขาจะวางแผนไว้ดีมากนะครับสามารถแบบรับมือกับหลายๆสถานการณ์ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยด้วย พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมานะครับผมเลยเลยรู้สึกว่าแบบศาสตราจารย์เหมือนแบบไม่ได้เก่งจริงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมเคยได้ยินคำล่ำลือว่าเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยคือแบบศาสตราจารย์คือดูแบบเก่งมากเลยแต่ว่าในเวอร์ชันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจงใจ ให้ตัวละครแสดงออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อถือว่าศาสตราจารย์มันเก่งขนาดนั้นสักเท่าไหร่เหมือนกับ แค่เป็นคนที่วางแผนดีแล้วก็มีทีมงานดีเฉยๆสุดท้ายเนี่ยพอมาเจอแบบสถานการณ์ที่แบบจวนตัวจริงๆก็ รู้สึกว่าแบบผิดหวังกับศาสตราจารย์นิดหน่อยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสรุปในภาพรวมนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Money Heist Korea นะครับใน Part ทูเนี่ยครับหรือว่าจริงๆก็เรียกว่าทั้งเรื่องเลยก็ได้นะครับก็คือเป็นซีรีส์แนวโจรกรรมอาชญากรรมที่ทำออกมาได้สนุกมากหนึ่งเลยต้องบอกตรงๆว่าสนุกครับสนุกลุ้นระทึกทุกตอนยิ่งคุณไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยแล้วคุณมาดูการแก้เกมระหว่างตำรวจกับทางโจรเนี่ยคือแบบโคตรมันเลยมันต้องมารอลุ้นว่าแบบเอ้ยมันจะแก้เกมมันยังไงเอ้าแล้วเหตุการณ์แบบนี้ทำไปทำไมสุดท้ายอ๋อมันค่อยมาเฉลยทีหลังอะไรประมาณนี้มันมีการตลบหลังคนดูมีมีการหลอกคนดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายรอบซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆตรงจุดนี้ผมชื่นชมเลยแล้วผมบอกเลยนะครับว่าใน part สองเนี่ยตัวละครหลายๆตัวคือแบบโหฉายแววมากตัวละครทุกตัวมีมิติที่มันชัดเจนมากอาจจะเว้นไม่ตัวสองตัวก็คือออสโลกับเคนซิงกิที่ยังรู้สึกว่าแบบบทน้อยไปนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวละครอื่นผมยอมรับเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับรวมถึงนะครับตัวละครใหม่อย่างโซด้วยที่ถึงแม้ว่าจะมาทีหลังแต่ก็ออกมาได้แบบบทเด่นมากแล้วก็แบบการแสดงของเธอคือดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับฉากจบนะครับใน อี พี ที่สิบสองเนี่ยครับก็ต้องยอมรับเลยว่าก็จบแบบ เรียกว่าจบได้แบบก็ค่อนข้างดีนะฮะจบแบบก็ถือว่าเหนือความคาดหมายเหมือนกันว่าจะออกเวประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเกิดคุณดู ตอนรวดไปตั้งแต่ตอนหนึ่งถึงสิบสองเลยผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่สามารถดูได้เพลินๆเลยนะครับสุดท้ายนะฮะถ้าจะให้คะแนนจริงๆสำหรับซีรีส์อ่าเรื่อง Money Heist Korea นะครับแบบทั้งสิบสองตอนรวดเลยนะผมให้ประมาณสัก สักเจ็ดคะแนนละกันประมาณนี้ก็คือสนุกครับแต่ว่าก็หักอยู่ในหลายๆจุดที่แบบก็มีความแบบเอ๊ะเอ๊ะอย่างวะหลายๆจุดเหมือนกันประมาณนี้นะครับและ ความน่าจะเป็นนะครับในการที่เขาจะทำซีซั่นสองเพราะจริงๆก็ตามสไตล์ของซีรีส์ของ Netflix นะครับก็คือเขาจะมีการเกริ่นพูดถึงในซีซั่นสองอยู่แล้วผมก็แอบรู้สึกว่าแบบด้วยกระแสที่ ตอบรับออกมาแบบนี้ก็แอบ ค่อนข้างจะ ลุ้นยากเหมือนกันว่าจะมีซีซั่นสองนะครับเพราะว่าจริงๆก็ในสิบสองตอนนี่ค่อนข้าง perfect แล้วนะครับแล้วก็การที่จะยืดเรื่องออกไปก็เรียกว่าอาจจะดูแถๆไปนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะสำหรับซีรีส์ของ Netflix นะครับก็วันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย